มาแล้วครับ ทุเรียนไฟศรีสะเกษนะครับ ได้มาสดๆร้อนๆนะฮะภูใหญ่ กลิ่นไม่ฉุนนะครับ เขาว่าเป็นทุเรียน ที่มีรสชาติอร่อย นะครับ ก็มาลองชิมดูนะก็เป็นครั้งแรก นะฮะเดี๋ยวลองดูเนื้อของทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษนะฮะว่า เป็นอย่างไรนะครับ ก็ลองแกะดูนะครับ ก็เป็น นะฮะเนื้อก็เม็ดเล็กนะฮะ ดู น่าทานมากนะฮะเดี๋ยวลองดูว่ารสชาติเป็นไง นะครับดูว่า สู้ทุเรียนมูซังคิงจากเบตงได้หรือไม่นะครับ ดูอีสานปะทะทุเรียน ปากใต้เบตงนะครับดูรสชาติว่าเป็นยังไง อร่อยครับ รสชาติ นุ่มเนียน นะฮะกลมกล่อม นะฮะ เนื้อละเอียด นะครับ มีความกลมกล่อม มีความมันนิดๆนะครับถ้าพูดถึงความอร่อย นะถือว่าเป็นทุเรียนหมอนทองพันหนึ่งนะที่มีรสชาติ อร่อยมากกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับ ก็ ลองมาชิมดูนะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะฮะทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ รสชาติอร่อย เยี่ยมครับ